สวัสดีค่ะ นกวรรณวณิช คงภู่ยุวทรัพย์นะคะ ก็ อดีตทำธุรกิจส่วนตัวนะคะงานศิลปะ แล้วก็งานเครือข่ายนะคะประสบความสำเร็จมาก็ค่อนข้างเยอะ แล้วที่ล้มเหลวก็มีนะคะ ด้วยที่ว่าบริษัทเนี่ยไม่มีฐานความมั่นคงในอดีตที่ผ่านมานะคะด้วยสภาวะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ส่วนตัวก็ที่ทำประสบความสำเร็จเนี่ย เราอยากฝากชีวิตกับ ระบบกับบริษัท นะคะที่อยากจะให้ความมั่นคงกับชีวิตเราก็ดีใจมากๆนะคะวันนี้นะคะได้เข้ามาสู่ธุรกิจ Lionmall นะคะและทีม PD Project นะคะที่มีครีแมนนะคะที่ทำระบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงเทคโนโลยีนะคะทำให้สมาชิกได้ใช้ระบบเทคโนโลยีนะคะออนไลน์นะคะที่มีสื่อมีคอนเทนต์มีออนไลน์ ที่สามารถทำให้พี่น้องนะคะได้มองเห็นโอกาส สมาชิกที่ต้องการอยากมีรายได้ ได้เห็นโอกาสของ Lionmall แล้วก็ PD Project ที่ทำเครื่องมือรองรับเอาไว้ให้พวกเราได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ Lionmall ได้ขยายธุรกิจไป AC แล้วก็ไปอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะที่จะรองรับฐานความมั่นคงให้กับเพื่อน ๆ ให้กับพวกเรา ได้เข้าสู่ธุรกิจที่ทำให้พวกเราได้ฝากชีวิตเพื่อให้มีความสำเร็จเป้าหมายนะคะของนกก็ ทำเป็นทีมสำเร็จเป็นทีมนะคะแล้วมีรถเบนซ์นะคะที่มารอเอาไว้ให้สำหรับได้คว้าโอกาสนะคะอยากเชิญชวนสมาชิกนะคะได้เข้ามาร่วมทีม Lionmall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ